ค่ะ แล้วก็เดินทางมาถึงบทที่สองแล้วนะคะ หนังสือเล่มนี้ The Power of Your Subconscious Mind มีอยู่ ยี่สิบ บทนะคะ ก็ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบแปด หน้านะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหน้าที่ หกสิบเอ็ด แล้ว <laughs> และเรามาเข้าสู่หัวข้อถัดไปกันเลยค่ะ บทที่สอง จิตทำงานอย่างไร ในเมื่อตอนนี้คุณรู้แล้วว่าจิตมีอยู่จริง และคุณเองก็มีจิต ดังนั้นคุณควรเรียนรู้วิธีการใช้งานมัน จิตของคุณมีสองระดับด้วยกัน ระดับจิตสำนึก หรือระดับของเหตุผล และระดับของจิตใต้สำนึก หรือระดับนอกเหนือเหตุผล คุณคิดด้วยจิตสำนึก และไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณคิดถึงประจำ จะซึมลึกลงไปในจิตใต้สำนึก ที่รอสร้างสรรค์ทุกอย่างตามสิ่งที่คุณคิด ถ้าความคิดเต็มไปด้วยเรื่องดีๆ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้น แต่ถ้าความคิดมีแต่เรื่องไม่ดี เรื่องไม่ดีย่อมเกิดขึ้น ประเด็นสำคัญที่ต้องจำก็คือ เมื่อใดก็ตามที่จิตใต้สำนึก ยอมรับความคิดหรือไอเดีย เมื่อนั้นมันจะเริ่มการทำงาน โดยไม่เกี่ยงว่าไอเดียหรือความคิดนั้นดีหรือไม่ดี จิตที่สงบและร่างกายที่แข็งแรงคือสิ่งที่ขาดไม่ได้ ถ้าคุณต้องการที่จะมีความคิดและความรู้สึกที่ถูกต้อง เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง สิ่งที่จำเป็นที่สุดคือ ทำให้จิตใต้สำนึกยอมรับความคิดหรือไอเดียของคุณ เพราะเมื่อใดก็ตามที่จิตใต้สำนึกยอมรับความคิดหรือไอเดียแล้ว จิตใต้สำนึกจะทำทุกอย่างเพื่อให้ความคิดหรือไอเดียนั้นเป็นความจริง กฎของจิตนั้นเรียบง่าย สิ่งที่คุณจะได้รับจากการใช้พลังของจิตใต้สำนึกขึ้นอยู่กับความคิดหรือไอเดียที่คุณมีอยู่ในจิตสำนึก นักจิตวิทยาและจิตแพทย์ให้คำอธิบายว่า ทันทีที่ความคิดถูกยอมรับโดยจิตใต้สำนึก จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับเซลล์สมอง วินาทีที่จิตใต้สำนึกยอมรับความคิดหรือไอเดีย เพื่อให้ไอเดียหรือความคิดนั้นเป็นจริง จิตใต้สำนึกจะทำงานโดยเชื่อมโยงกับไอเดียนั้น เข้ากับความรู้ทุกอย่างที่คุณมี จิตใต้สำนึกจะดึงเอาพลังทุกอย่างในตัวคุณมาใช้ จิตใต้สำนึกจะดึงเอากฎของธรรมชาติ และจักรวาลมาสนับสนุนความต้องการของคุณ บางครั้งคุณจะได้รับกับสิ่งที่ต้องการแทบจะทันที บ่อยครั้งที่อาจต้องใช้เวลาเป็นวัน เป็นสัปดาห์ เป็นเดือน หรือนานกว่านั้น ซึ่งกระบวนการตรงนี้ไม่มีใครรู้ได้แน่ชัด นิยามของจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก จริงอยู่ที่เราพูดว่าจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกจนรู้สึกว่ามีจิตสองดวง แต่อันที่จริงแล้ว มนุษย์มีจิตดวงเดียว และถ้ามันจะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองนึกภาพจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกเป็นแค่ดวงกลมๆสองดวง ที่ทำหน้าที่แตกต่างกันในจิตดวงเดียวก็ได้ จิตสำนึกคือส่วนที่เกี่ยวข้องกับเหตุและผล มันคือส่วนหนึ่งของจิตที่มีหน้าที่เลือกและตัดสินใจ ยกตัวอย่างเช่น การเลือกหนังสือ การเลือกที่อยู่อาศัย และเลือกคู่ชีวิต พูดง่ายๆคือ คุณตัดสินใจด้วยจิตสำนึก สำหรับส่วนที่นอกเหนือจากนั้น อย่างการเต้นของหัวใจ กระบวนการย่อยอาหาร การไหลเวียนของเลือด การหายใจ เป็นหน้าที่ของจิตใต้สำนึก ผ่านกระบวนการที่ไม่อยู่ใต้การควบคุมของจิตสำนึก นั่นหมายความว่าจิตใต้สำนึกทำงานโดยอัตโนมัติ เหนือหลักของเหตุและผล จิตใต้สำนึกจะยอมรับในสิ่งที่จิตสำนึกของคุณเชื่อ โดยไม่สนเหตุผล ไม่สนว่าจะดีหรือร้าย ไม่สนอะไรเลย ยอมรับและทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นเพียงอย่างเดียว เป็นดั่งดินอันอุดมสมบูรณ์ที่พร้อมรับเมล็ดพันธุ์ทุกอย่าง ไม่ว่าดีหรือร้าย และเมล็ดพันธุ์ในที่นี้คือความคิดของคุณ ดินไม่ได้มีหน้าที่ตัดสินว่าเมล็ดพันธุ์ที่หว่านลงมาดีหรือร้ายฉันใด จิตใต้สำนึกก็ไม่ได้มีหน้าที่ตัดสินว่าความคิดของคุณดีหรือร้าย ถูกหรือผิด บั่นทอนหรือสร้างสรรค์ฉันนั้น